ถึงฝนจะตกก็จะขายค่ะ รถครอบครัว 3 คัน 3 Style มีคันไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะ Mitsubishi Pajero ค่ะ คันนี้ปี 2016 ไมล์เพียง 85,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคา 729,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 14,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันที่ 2 นะคะ เป็น Nissan X-Trail ค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆ ไปเลยค่ะ ปี 2016 ราคาเพียง 479,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยค่ะ คันสุดท้ายวันนี้นะคะ ไฮไลท์มาก ๆ เลยค่ะ อยู่กับ Chevrolet Captiva นะคะ ปี 2013 ไมล์เพียง 93,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เจ้าของมือเดียวด้วยค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทค่ะ ราคารถนะคะอยู่ 299,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาดูรถทั้ง 3 คันได้ที่ Car Butler เลยค่ะ